ร้อยเรียง เสนอ วิธีผูกเงื่อน กระดูกงู ภาษาอังกฤษว่า Snake Knot วิธีทำง่ายนิดเดียว ไปดูกันเลยครับ อันนี้คือเงื่อนกระดูกงู ถ้าทำยาวๆนะจะทำให้เกิดความสวยงาม หรือเป็นพวงกุญแจได้ นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้ง่ายๆ แล้วก็ออกมาแล้วสวยงาม ไปดูเลยครับ ขั้นแรก พับทบเชือก จากเชือกที่ ที่หนึ่งเส้นเนี่ยเราก็ทบเชือกไปครึ่งหนึ่งให้เป็นรูปแบบนี้ ใช้เส้นที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ย อ้อมไปด้านหลัง เห็นไหมครับ อ้อมไปด้านหลัง แล้วกลับมายังฝั่งซ้ายเหมือนเดิม แล้วนำเส้นหลัก ที่อยู่ตรงขวาเนี่ย อ้อมมาด้านซ้ายนะ แล้วสอดเข้าไปที่หูฝั่งขวา ดึงจัดก่อน เห็นไหมครับ ท่านก็จะได้เงื่อนเริ่มต้นแล้ว เริ่มต้นของกระดูกงู เห็นไหมครับ เราก็ใช้มือซ้ายบีบ ส่วนห่วงที่รอไว้คล้องอย่างอื่น แล้วก็เปิดหูขึ้นมา หูนี้ที่เป็นเส้นเนี้ยอ้อมมาเนี่ยหูนี้เปิดขึ้นมา แล้วเราก็ใช้เส้นข้างล่างเนี่ย สอดที่หูนี้ แล้วดึง ดึงเส้นข้างล่างเนี่ยให้แน่น เรากลับขึ้นมา ใช้เส้นเดิมนะครับ สอดเข้าไปที่หูเดิม หูหมึกที่ที่เราทำไว้เมื่อครู่นี้ ที่ก่อนหน้านี้ จัดให้แน่นแล้วดึงเส้นนี้ จัดดึงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วกลับหัวขึ้นมาอีก อ่าแล้วก็ใช้เส้นล่าง สอดที่หูเดิม หู แล้วก็จัดดึงให้แน่น กลับขึ้นมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ เงื่อนกระดูกงูตามที่เรา กะประมาณไว้ว่าเราต้องการยาวแค่ไหน นะครับเอาผมทำไปให้ดูสักให้ถึงครึ่งหนึ่งนะ กลับขึ้นมา เงื่อนนี้เป็นเงื่อนที่ ทำออกมาแล้วดู คล้ายกระดูกงูเขาก็เลยเลย เรียกว่าเป็นเงื่อนกระดูกงู สวยสวยงาม ตามหลักถ้าเกิดเป็นเป็นพวงกุญแจเนี่ยอาจจะไม่ใช้เชือกขนาดนี้ เราอาจจะใช้เชือกอีกแบบหนึ่งที่เล็กๆแล้วก็ สวยงาม แต่อันนี้เรามา ใช้เชือกที่ใหญ่เพื่อ ทำให้ดูเฉยๆ เป็นวิธีการ รัดให้แน่น กลับขึ้นมา สมมุติเอาประมาณนี้นะครับ พอถ้าเกิดว่าเราได้ขนาดแล้วเราก็จับรัดเลย จับดึงเชือกจัดให้แน่น เห็นไหมครับ เงื่อนกระดูกงู Snake Knot ดูแล้วสวยงาม ขอบคุณที่รับชม หากคลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วย ขอบคุณครับ